สวัสดีค่ะ ครัวละออสีอีกแล้วนะคะ มื้อนี้ออสิมาชวนเฮ็ดนึ่งข้าวเหนียวในไมโครเวฟง่ายๆ เนาะค่ะเนาะ อันดับแรกออก็มีข้าวเหนียวนะคะ ที่ตวงไว้นะคะ นี่ค่ะ นึ่งจั่งใด เท่าใดก็ซ่างเนาะค่ะ บัดทีนี้ออก็เอาข้าวนะคะ มาล้างน้ำเนาะค่ะ มาล้างน้ำประมาณจักสองสามน้ำเนาะค่ะ ออก็แช่ข้าวเหนียวไว้ประมาณ 30 ถึง 40 นาทีเนาะค่ะ พอเฮาแช่เรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณ 30 ถึง 40 นาที ออก็เตรียมมาเทน้ำออกนะคะ มาเทน้ำออกแล้วบัดทีนี้บ่ต้องให้มันเหลือหลายนะคะ ให้มันเหลือพอต่องแหล่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอย่าเทหลายจนเกินไปจนสิเฮ็ดให้ข้าวมันแห้งเนาะค่ะเนาะ บัดทีนี้ออก็สิเตรียมเอาไปนึ่งในไมโครเวฟเนาะค่ะ มาเบิ่งกันนะคะว่าออสินึ่งจักนาทีเนาะค่ะ บัดทีนี้ออพร้อมที่สิเอาไปนึ่งในไมโครเวฟ ออก็มีภาชนะพลาสติกปิดครอบไว้คลุมไว้นะคะ เพื่อบ่ให้ข้าวมันแห้ง แต่คันเฮาบ่มีก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ บัดทีนี้หุงไว้แล้วเรียบร้อยแล้วรอบหนึ่ง เฮาก็เอาออกมาคนนะคะ เอาข้าวเหนียวมาคนกลับด้านเนาะค่ะ จากข้างล่างขึ้นข้างเทิงเนาะค่ะ รู้สึกว่าข้าวมันสิแห้งแหน่จักหน่อยนะคะ ออก็สิเอาน้ำมันพรม บ่เป็นหยังเด้อค่ะ คันหน้าข้าวเฮามันแห้ง เฮาก็สามารถเอาน้ำพรมได้ แต่ว่าคันข้าวมันแฉะ มันสิแก้ยาก คันข้าวแห้ง เฮาสามารถแก้ได้เนาะค่ะเนาะ แล้วเฮาก็เอาน้ำมาพรม พรมให้มันทั่วเด้อค่ะ อย่ามาเทจูกจูกจากจากใส่เด้อค่ะเด้อ ค่อยๆ พรมไปเด้อค่ะ เห็นบ่ค่ะ ตามที่ออพรมเนาะค่ะเนาะ พอพรมเสร็จแล้วนะคะ ออก็เตรียมเอาไปหุงอีกรอบหนึ่ง หุงอีกรอบที่สองประมาณ 5 นาทีนะคะ ข้าวเหนียวเฮานึ่งในไมโครเวฟนะคะ อันนี้รอบสองแล้วนะคะ เห็นบ่ค่ะ ข้าวเหนียวเฮานุ่มนะคะเนาะ แล้วบัดทีนี้เฮาก็เตรียมใส่กล่องไว้แล้วนะคะ ข้าวเหนียวใส่ไว้ค้างคืนนะคะ ที่นึ่งในไมโครเวฟ สินุ่มโดยที่เฮาบ่ต้องอุ่นเลยนะคะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ